การทำชูชิแบบ แบบใดแบบ
ทำแบบ Love to เดาค่ะ
นั่นด้วย
ขั้นแรกก็วางสาหร่ายนะคะ สาหร่ายเราจะวางทางกว้างทางแคบก็แล้วแต่เราจะวางเอาแบบ เอาแบบที่พอคำคำปากนะคะ แล้วก็นำนำข้าวเหนียวนึ่งเป็นแบบตังมีนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนอ่าอ่าข้าวเหนียวญี่ปุ่น ส่วนเนื้อเนี่ยเราก็เป็นเอ่อเนื้อที่ย่างแล้วเป็นเนื้อสมุนไพรหมูสมุนไพรนะคะ ใส่พออึจื้อหน่อยนึง แล้วก็พริกพริกพริกนะคะกับกับกับเป็นม้วนเป็นม้วนนะคะตวัดวืบแล้วก็ตวัดวืบมานะคะ แล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งค่ะ แต่มันก็ดื้อหน่อย มันก็ไม่ค่อยไป กลิ้งค่ะกลิ้งนะคะกลิ้งนะคะ ตามแบบฉบับค่ะ ตามแบบชาวบ้านไม่ต้องเน้นสวยงาม เน้นความอร่อย